Pride Month ปี 68 ถือเป็น Pride Month ปีแรกที่เราภาคภูมิใจกับกฎหมายสมรสเท่าเทียม ที่เปิดโอกาสให้ทุกคน ทุกเพศ ได้รักกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สิ่งนี้จะเป็นนวัตกรรมแบบไหนอย่างไร ติดตามได้ที่ NIA InnoTrend EP นี้ค่ะ 23 มกราคม 2568 ถือเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ที่กฎหมายสมรสเท่าเทียม มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการ มอบสิทธิให้กับบุคคลที่มีอัตลักษณ์ทางเพศ ไม่ว่าเพศใด สามารถจดทะเบียนสมรสได้อย่างเท่าเทียมภายใต้กฎหมายค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่กลุ่ม LGBTQ+ ภาคภูมิใจ และเราคงเห็นภาพบรรยากาศการจดทะเบียนสมรส การใช้สิทธิอย่างถูกต้องตามกฎหมายกันมาบ้างแล้วนะคะ เรื่องนี้ได้สะท้อนโอกาสที่มากขึ้นในมุมมองของนวัตกรรมเช่นกันค่ะ ซึ่งแน่นอนโอกาสที่ว่านี้นะคะ ไม่ใช่เพียงเรื่องของความรักเท่านั้น แต่หมายถึงโอกาสทางสังคมและเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นไปด้วยค่ะ การคิดค้นนวัตกรรมที่สร้างความเสมอภาคและสนับสนุนความหลากหลายทางเพศ มีความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม ในมิติความแตกต่างของเพศ โดยคำนึงถึงความเสมอภาคของทุกเพศในการเข้าถึงคุณภาพชีวิต และโอกาสทางเศรษฐกิจและสังคม รวมถึงสร้างสังคมที่เปิดกว้างในความหลากหลายทางเพศมากยิ่งขึ้น โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA ได้รวบรวมนวัตกรรมที่สร้างความเสมอภาคและสนับสนุนความหลากหลายทางเพศจากทั้งไทยและต่างประเทศ ที่สามารถเข้าไปแก้ปัญหาในมิติต่างๆ ใน 5 เรื่องดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นวัตกรรมการเสริมสร้างพลังอำนาจของผู้หญิงและ LGBTQ+ ในอดีตผู้หญิงและ LGBTQ+ อาจถูกจำกัดในเรื่องของการเข้าถึงสิทธิและบทบาทต่างๆ ในเศรษฐกิจและสังคม ดังนั้นการคิดค้นนวัตกรรมที่ช่วยเสริมสร้างพลังอำนาจของผู้หญิงและ LGBTQ+ ให้มีส่วนร่วมและบทบาทที่สำคัญในองค์กร และการตัดสินใจ หรือนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มทักษะต่างๆ เช่น การส่งเสริมการศึกษา การเตรียมความพร้อมทางอาชีพ และโครงสร้างการบริหารที่เปิดโอกาสให้แก่ผู้หญิงและกลุ่ม LGBTQ+ จะสามารถช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตเพิ่มขึ้น ควบคู่กับการลดช่องว่างระหว่างการผูกขาดทางอำนาจของผู้ชายในสายงานต่างๆ อีกด้วยค่ะ 2. นวัตกรรมการป้องกันความรุนแรงและอาชญากรรมทางเพศ ความรุนแรงและอาชญากรรมทางเพศเป็นปัญหาที่พบได้ทั่วไปในสังคมทั่วโลก โดยเฉพาะการคุกคามทางเพศ sexual harassment ที่มีความรุนแรงตั้งแต่ระดับวาจาไปจนถึงระดับอาชญากรรม ตัวอย่างนวัตกรรมที่น่าสนใจ เช่น Be Safe แอปพลิเคชันบนมือถือที่ป้องกันการถูกคุกคามทางเพศ และอันตรายอื่น ๆ โดยมีฟีเจอร์ต่าง ๆ เช่น สามารถติดตามตำแหน่งที่อยู่ด้วย GPS การตั้งเวลาเพื่อส่งข้อความขอความช่วยเหลือถึงเพื่อน หรือคนในครอบครัว ตลอดจนมีฟีเจอร์ Fake Call เอาไว้แกล้งโทรศัพท์ตอนที่กำลังถูกเดินตามอีกด้วยนะคะ หรือมีปุ่ม SOS เพื่อแจ้งกับหน่วยกู้ภัยเป็นต้นค่ะ 3. การยกระดับการเข้าถึงบริการสุขภาพ สุขภาวะทางเพศ และอนามัยเจริญพันธุ์ การเข้าถึงบริการสุขภาพที่เสมอภาค และคำนึงถึงความหลากหลายทางเพศ เป็นสิ่งสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพทางกาย และสุขภาพทางจิต ให้กับทุกคนในสังคม เช่น การให้คำปรึกษาด้านสุขภาพสำหรับเพศต่างๆ โดยเฉพาะการกระจายการเข้าถึงการดูแลสุขภาวะทางเพศและวัคซีนป้องกันโรค การประกันสุขภาพและระบบคัดกรองของผู้เข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศที่มีความพร้อม หรือแม้แต่การเพิ่มความสามารถในการวิจัย และการเสนอข้อมูลทางสถิติเกี่ยวกับสุขภาวะทางเพศ และอนามัยเจริญพันธุ์ที่เที่ยงตรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งในประเทศไทยก็เริ่มมีโครงการ Pride Clinic มากถึง 11 แห่งนะคะ ซึ่งพื้นที่ต้นแบบในการเริ่มต้นอยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ 4. การสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรกับทุกเพศ สภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรกับทุกเพศ เป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างสังคมที่เสมอภาค และสนับสนุนการใช้ชีวิตของเพศต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น โดยจะเห็นความพยายามในการออกแบบพื้นที่สาธารณะ และสถาปัตยกรรมที่คำนึงถึงความต้องการและประสิทธิภาพการใช้งานของทุกเพศ การออกแบบโครงสร้างองค์กรที่เป็นมิตรกับทุกเพศ รวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีที่สนับสนุนความสามารถและความสะดวกสบายของทุกเพศ ในสถานที่ทำงานและชีวิตประจำวัน 5. การเปลี่ยนแปลงบรรทัดฐานทางวัฒนธรรมและสังคมเพื่อลดอคติทางเพศ บรรทัดฐานทางสังคมและวัฒนธรรม มีบทบาทสำคัญต่อการใช้ชีวิตของคนในสังคม การเลือกปฏิบัติหรือการมีอคติทางเพศนั้น ล้วนเกิดจากความเชื่อและคุณค่าที่สังคมนั้นให้ไว้ค่ะ จนนำไปสู่การสร้างบรรทัดฐานทางวัฒนธรรมและสังคม เพื่อควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคมตามมา ดังนั้น การเปลี่ยนแปลงบรรทัดฐานทางวัฒนธรรมและสังคม เพื่อลดอคติทางเพศ จะช่วยเป็นทัศนคติให้คนในสังคมเข้าใจ และยอมรับความแตกต่างของเพศที่มีอยู่ในสังคมมากขึ้น ลดทอนความเชื่อเดิมที่ปิดกั้นโอกาสทางสังคมที่เกี่ยวกับเพศ และเปิดโอกาสให้กับเพศต่างๆ ได้แสดงศักยภาพ และได้ใช้ชีวิตตามแบบที่เขาเป็นอย่างมีศักดิ์ศรีค่ะ เราหวังว่า 5 มิติเรื่องราวข้างต้น น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของไอเดียนวัตกรรมที่ดีสำหรับนวัตกรรมและผู้ประกอบการไทย ที่จะขับเคลื่อนนวัตกรรมเพื่อสังคมได้นะคะ NIA ในฐานะองค์กรหลักในการเสริมสร้างระบบนวัตกรรมแห่งชาติ พร้อมสนับสนุนนวัตกรรมที่สร้างความเสมอภาค และสนับสนุนทุกความหลากหลาย เพื่อให้คนไทยทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ติดตามรายการ InnoTrend Next Step ประเทศไทย ผ่านเทรนด์นวัตกรรมได้ทางช่องทาง YouTube NIA Channel และทุกช่องทางของ NIA นะคะ